แค่ตรงนี้พอนะคะ ทรงแสดงธรรมเทศนาชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตร แค่นี้ แค่สองบรรทัดนี้นะคะ ทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตรให้แก่ชฎิลสามพี่น้อง เมื่อได้ฟังท่านก็เลย ดวงตาเห็นธรรมเช่นเดียวกัน และก็เลยขอบวชรวมทั้งสาวกบริวารอีก หนึ่งพัน คนก็ขอบวชด้วย เช่นเดียวกัน นะคะ เยอะหรือยังพระพุทธเจ้ามี มีพระใน เยอะหรือยังคะ ในในพุทธศาสนา เยอะหรือยังจากที่มีโกณฑัญญะกี่รูปนะมีพระสงฆ์กี่รูปที่โกณฑัญญะคือกี่รูปห้ารูปแล้วมาบวกอีกกี่รูปเนี่ย หนึ่งพันสามรูปใช่ไหมคะอ๋อเยอะหรือยัง อ่าตอนที่พระพุทธเจ้ามาโปรด ประกาศธรรมแก่ชฎิลสามพี่น้องเนี่ยก็ได้แบ่งให้ ให้พระสงฆ์ห้ารูปแรกเนี่ยก็ได้ไปแสดงธรรมให้กับคนอื่นๆอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกับแบ่งกันไปไม่ได้มาด้วยกัน นั่นเอง เสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึง อ่า ชฎิลสามพี่น้องนี้นะคะเป็น เป็นสามพี่น้องที่นับถือลัทธิที่เขาบูชาบูชาอะไรทราบไหม อ่าบูชาไฟ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สามพี่น้องนี้เชื่อว่า หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าเผยแพร่เนี่ยสามารถปฏิบัติได้จริงทำให้คนพ้นทุกข์จริงเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามพระพุทธเจ้าก็มีวิธีการวิธีทางแต่วิธีทางของพระพุทธเจ้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูในวิดีโอดีไหมคะ ดีอ่า แต่ก่อนจะดูวิดีโอต้องมีประกาศธรรมอีกหนึ่งคนก่อน ใครเอ่ยพระเจ้าพิมพิสารสไลด์นี้เรียบร้อยหรือยัง อ่าเรียบร้อยแล้วปลายทางน่าจะเรียบร้อยด้วยนะคะจดสั้นๆ เดี๋ยวอดดูวิดีโอไม่รู้นะ เรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อยอ่ะมาดูว่าโปรดพระเจ้าพิมพิสารเป็นยังไงบ้าง อ่ะพระเจ้าพิมพิสารคือใครทราบไหม เป็นใครเป็นกษัตริย์นั่นเองพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นกษัตริย์หรือเป็นเจ้าเมืองนะคะที่ดูแลเมืองไหนทราบไหมเอ่ย ทราบไหม ที่ดูแลอยู่ที่กรุงราชคฤห์ พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เคยรับปากพระเจ้าพิมพิสารไว้แล้วว่าถ้าเมื่อใดท่านบรรลุธรรมหรือมีหลักธรรมที่ทำให้ท่านหลุดพ้นทุกข์แล้วเนี่ยท่านจะกลับไปเผยแพร่ให้กับพระเจ้าพิมพิสารนั่นเองนะคะ ท่านก็เลยได้เดินทางไปที่กรุงราชคฤห์นั่นเองนะเมื่อไปถึงก็ ก็จะมีเจอพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยใครบ้างข้าทาสบริวารทั้งหลายรอพุทธเจ้าอยู่ ท่านก็เลยได้ ประกาศธรรม เมื่อประกาศธรรมให้พระเจ้าพิมพิสารแล้วเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารก็เกิดดวงตาเห็นธรรมอ๋อขอโทษไม่ใช่เกิดความเลื่อมใสศรัทธาทำให้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะนั่นเองแล้วก็ถวายพระราชทานถวายพระราชอุทยานเวฬุวันให้ให้เป็นที่ประทับ อ่าจดเลยจดตรงนี้เลยเราจดพระเจ้าพิมพิสารไปแล้วใช่ไหม จดต่อคือประกาศตนเป็นพุทธมามกะ และถวายพระราชอุทยานเวฬุวัน หรือเขาเรียกว่าเป็นสวนป่าไผ่นั่นเองให้เป็นที่ประทับนะคะ เรียบร้อยไหม ยังและเสียงที่งุมงามงุมงามอยู่ยังไงคะปรึกษาอะไรกันเอ่ย คะ จดตั้งแต่ประกาศตนเป็นพุทธมามกะและถวายพระราชอุทยานเวฬุวันหรือสวนป่าไผ่ให้เป็นที่ประทับนั่นเองนะคะ ให้เป็นที่ประทับของของใครบ้างของพระภิกษุ ที่ไปด้วยและของพระพุทธเจ้าด้วยนะ ก็เลยเกิดเป็นเป็นอะไร เขาก็เลยเรียกกันว่าเป็นวัด ใช่ไหมคะพระต้องอยู่ที่ไหน ที่ไหนวัดเขาก็เลยสร้างคล้ายลักษณะคล้ายกับเป็นที่พักให้เขาเรียกเป็นวัดนั่นเองวัดแรกก็คือเป็น ที่ไหนคะอยู่ในสวนป่าไผ่หรืออุทยานเวฬุวันเขาเรียกว่าวัดเวฬุวันเป็นวัดแรกใน พระพุทธ ศาสนา อ่ะ พระพุทธเจ้านะคะได้ประกาศธรรมให้กับสามตัวอย่างที่ครูยกมาให้ นอกจากนี้ยังมีใครอีก ยังมีอัครสาวก รู้จักอัครสาวกไหม อ่าอัครสาวกคือใครบ้างสแตมบอกมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วคือใครบ้างจำได้ปะ พระอะไรบ้าง พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะนั่นเองนะคะท่านเป็นอัครสาวก แต่เดี๋ยวอัครสาวกเนี่ยเราจะมาเรียนกันในครั้งหน้า ดีไหม ดี เราจะมาเรียนครั้งหน้านะคะเราจะมาดูในเรื่องของอัครสาวกแล้วก็เรื่องของการแสดงโอวาทปาติโมกข์รู้จักไหมโอวาทปาติโมกข์คืออะไร มีเกิดขึ้นในวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเราด้วย วันไหนทราบไหมคะ อ่าวันมาฆบูชาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างในครั้งหน้าแต่ครั้งนี้เราก็แค่ประกาศธรรมกับสามบุคคลนี้ใช่ไหมคะมีใครบ้างประกาศธรรมในวันนี้มีใครบ้างหนึ่งคือ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าสองคือ สองคือชาดินสามพี่น้องสามคือพระเจ้า พระเจ้าอะไร พิมพิสารนั่นเอง ประกาศธรรมแก่ปัญจวัคคีย์เนี่ยเกิดเป็นพระสงฆ์รูปแรกขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่แล้วก็ประกาศธรรมแก่พระเจ้าพิมพิสารเกิดอะไรขึ้นมา วัดแรก ของพระพุทธศาสนาคือวัดอะไรเอ่ยวัด เวฬุ วัน อ่ะเรียบร้อยหรือยัง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบก่อนหรือดูวิดีโอก่อน ทดสอบก่อน อ่ะทดสอบสิบข้อ เพราะถ้าไม่ตั้งใจทำแบบทดสอบก็จะ ก็จะเป็นยังไงก็จะไม่ได้ดู ข้อที่หนึ่งเลยไหม
ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ
อ่ะข้อที่หนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแล้วเรียนตอบ ได้ไหมคะ
ได้
ได้นะอ่ะข้อหนึ่งสถานที่ประสูติของพุทธเจ้าปัจจุบันอยู่ในประเทศใด จำได้ไหมตั้งแต่ครั้งที่แล้วอันนี้สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าปัจจุบันอยู่ในประเทศใดกอไก่อินเดียขอไข่ปากีสถานคอควายเนปาลงองูภูฏาน เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สั้นๆครั้งที่แล้วจำได้ไหม
จำได้แล้วค่ะ
อ่ะจำได้ต่อไปข้อที่สอง สิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวดคือข้อใด สิ่งสำคัญที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกผนวดคือข้อใดกอไก่ต้องการทดแทนพระคุณมารดาขอไข่ทรงเบื่อหน่ายการครองชีวิตสมรส ขอควายไม่สามารถทำอะไรได้ตามพระทัยงองูเห็นความทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิด ง่ายไหมง่าย เรียบร้อยไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ผู้ชายเรียบร้อยไหม อ่ะต่อไปเลยนะเชอแตมเรียบร้อยไหมคะ เรียบร้อย ข้อสามเหตุใดพระพุทธเจ้าทรงเลือกศึกษากับพระอาละดาบสและอุทกดาบส กอไก่ต้องการศึกษาวิธีบำเพ็ญเพียรทางจิต ขอไข่เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้นขอควายนายชนะมหาดเล็กเป็นผู้แนะนำงองูต้องการหาวิธีบำเพ็ญทุกขกิริยา เหตุใดพระพุทธเจ้าทรงเลือกศึกษากับพระอาลาลดาบสและอุทกดาบส ครั้งที่แล้วบอกไปไหมนะ บอกใช่ไหมคะอ่ะต่อไป เรียบร้อยไหมคะข้อสาม
เสร็จเสร็จแล้วค่ะ
อ่ะต่อไปข้อที่สี่ ผลของการบำเพ็ญทุกขกิริยาคือข้อใด ผลของการบำเพ็ญทุกขกิริยาคือข้อใดกอไก่ทรง ขอโทษกอไก่เกิดเจ็บป่วยจนร่างกายทนไม่ไหว ขอไข่ทรงลืมความทุกข์ไปชั่วขณะคอควายทรงเกิดความว้าวุ่นในพระทัยงองูทรงรู้หลักธรรมเบื้องต้น ข้อไหนคือการผลที่ได้จากการบำเพ็ญทุกขกิริยา เสร็จแล้วไหมคะ เห็นไหม แอบเปิดดูได้ไหม เรียบร้อยไหมคะ เอาเดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงเพื่อนอ่านอยู่